กิน อืม อืม ผัดแก้ม จำจำ อืม อืม ครกเนี่ย พอกินได้ ครกที่วางก่อนแม่ทำจุกน้ำปลา หล่น เค็มเค็ม ไม่ต้องไปหาน้ำหาอะไร ใส่ ต้องเติมผักเติมมะละกอโอ๊ย จากที่ทำอยู่นิดนึงใช่ไหม <laughs> ทำเยอะมาก หาอะไรมาตัดเค็มก็ไม่หายอ่ะ โอ้โหน้ำปลาหล่นลงเยอะเลยอ่ะเออ แต่ก็ต้องทนกินแหละ <coughs> ก็ทำไปแล้วอ่ะ ใช่ไหม อุ๊ยโทษทีค่ะ แล้ว มา อืม อืม ขนมจีนที่นี่เป็นห่อแล้วเอามาต้มเอา อืม ไม่ได้กิน <coughs> เราจะไม่ได้กินไปที่เป็นขนมกรีนเอ๊ะพูดผิดขนมจีนนะคือ ไม่มีกลิ่นก็คือคล้ายๆเส้นธรรมดานี่แหละแต่ไม่มีกลิ่น วันนี้ไม่ได้ไลฟ์ ต้อง ทำคลิปยาวลงฮะ อืม มาจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า อุ้ย มันจะชื่นอุ้ยพริกเอาออกก่อนนะเดี๋ยวมันจะ มันจะ เผ็ดว้ายหนีแม่พริก แค่นี้ก็เผ็ดแล้วนะมันจะไปมาลำลอยไปอีก อืม อร่อยค่ะช่วงนี้ เห็นเขากินอะไรไปหมดอร่อยหมดทำตามเขาหมดอร่อยตามเขาอ่ะ อืม อู้ ไปหาน้ำกินกันเด้อพี่น้องเด้อแล้วนึง โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ เอ้า